ไปดูสาวสวยแห่งวงการแบดมินตันขวัญใจพี่ท็อปเขานะคะ น้องพิ้งค์ พิชฌามลณ์ โอภาสนิพัทธ์นะคะ ก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ
ครับ
สู้นักแบดสาวญี่ปุ่นนะคะ ก็คว้ารองแชมป์มาครองค่ะ
โอ้นี่เป็นรายการไทเปโอเพ่นเป็นรายการระดับ World Tour Super 300 นะครับแข่งกันที่ไต้หวันนี่เป็นหญิงเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศ
เขาบอกคู่ชิงหน้าตาดีทั้งคู่ค่ะ
เนาะ น้องพิ้งค์ พิชฌามลณ์นะครับอายุ 18 ปี 4 เดือนมืออันดับ 77 ของโลกเจอกับโทโมกะมิยาซากิ 18 ปี 8 เดือนเป็นมือหนึ่งของรายการนะครับเป็นมือ 8 ของโลกจากญี่ปุ่น
อันนี้ไม่ใช่รายการระดับเยาวชนนะคะ <laughs> รายการระดับประชาชนค่ะ
อายุน้อยนะมาเจอกัน ก็3ครั้งก่อนหน้านี้เป็นนักแบดมินตันจากญี่ปุ่นชนะ ไทยของเราไป3ครั้งรวดเลยนะ
ค่ะ
ผล
ก็ปรากฏว่าสู้กันสนุกสูสีนะคะโทโมกะมิยาสกินี่เขาวางลูกได้แม่นยำแล้วก็เล่นได้ดี
ครับ ต้องมีหัวขมำเหมือนกัน
ถูกต้องทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับนะคะ คือเกมแรกนี่น้องพิ้งค์แพ้ไปก่อน แต่ว่าเกม2กลับมาได้นะคะสู้กันเบียดเบียดสนุกสูสี
เบียด
แล้วก็ต้องมาชิงดำในเกมที่3นะคะ
นี่
สุดท้ายเป็นน้องพิ้งค์ที่พ่ายแพ้ไป 14-21 คะแนนสำหรับเกมที่3นะคะ ก็เลยทำให้เธอคว้ารองแชมป์ไปครองนะคะ ส่วนมิยาสกิคว้าแชมป์ไปครองค่ะคู่นี้แข่งกัน 1 ชั่วโมง 12 นาทีนะคะ แชมป์รับเงินรางวัล 600,000 บาทนะคะ แล้วก็ทำให้สาวญี่ปุ่นเนี่ยได้แชมป์เวิลด์ทัวร์รายการที่ 3 ต่อจากแชมป์รายการระดับซูเปอร์ 100 อินโดนีเซียมาสเตอร์เมื่อปี 2023 แล้วก็ชนะเลิศซูเปอร์ 300 รายการออลองมาสเตอร์เมื่อปีที่ปี 2024 นะคะ
ครับ ส่วนน้องพิ้งค์ พิชฌามลณ์เนี่ยได้เงินรางวัลไป 300,000 บาท
ค่ะ
ก็เข้าชิงชนะเลิศเวิลด์ทัวร์ระดับซูเปอร์ 300 เป็นครั้งแรกนะครับก่อนหน้านี้เคยได้แชมป์เวิลด์ทัวร์ระดับซูเปอร์ 100 รายการมาเลเซียมาสเตอร์เมื่อปี 2023 นะ
ก็ค่อยๆไต่มาเรื่อยๆนะคะ
เนาะ
นี่มาถึงรองแชมป์แล้วแล้วก็
นี่นักแบดสวยขนาดนี้เลยเนาะสุดยอดเลย
ค่ะเขาบอกว่าเนี่ยไม่รู้เป็นคู่ชิงแชมป์หรือว่าเป็นคู่ชิงมงนะ
เนาะสวยมากสวยมาก
<laughs> สวยทั้งคู่เลยนะคะแหมเงินรางวัลน้อยไปหน่อยนะสำหรับแบดมินตันน่าจะให้เห็นแก่หน้าตาของทั้งคู่ด้วย
เนาะ เพิ่มให้รางวัลความสวยไปอย่างนี้เหรอ
<laughs> เพิ่มรางวัลหน่อยนะคะ ก็ทั้งคู่เลยนะคะ เดี๋ยวโปรแกรมต่อไปเนี่ยจะมาแข่งที่บ้านเราก็คือเป็น Toyota Thailand Open ระดับ World Tour Super 500 นะคะ 13-18 พฤษภาคมนี้ที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาตินะคะ ซึ่งตอนนี้นักแบดมินตันหลายๆคนก็เริ่มทยอยเดินทางมาถึงประเทศไทยกันแล้วค่ะ
ครับ